กุยช่ายทอดพร้อมน้ำจิ้มสูตรเด็ดกุยช่ายซอยนะครับวันนี้ใช้5กิโลตามด้วยผงปรุงรส5ช้อนโต๊ะครับโรยไปเลยครับน้ำตาลทราย20ช้อนโต๊ะครับโรยไปเลยครับ
เกลือ5ช้อนโต๊ะครับเบกกิ้งโซดาช้อนโต๊ะ
พริกไทยขาวโรยไปบีบขยำขยี้นะครับพี่เอิร์ธจ๋า
อ๋อนี่
ให้ช้ำๆเลยชีช้ำนะแต่ว่าอันนี้กุ้ยช่ายช้ำขยำจนได้ที่แล้วพี่เอิร์ธจ๋าขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเตรียมขยำนะขยำเอาน้ำนะครับเอาน้ำตัวกุ้ยช่ายนี่น้ำกุ้ยช่ายเขียวๆข้นๆอย่างกับน้ำใบเตย
นี่ จัดไปครับ
นี่ขยำต่อไม่รอแล้วนะขยำ
นึกถึงการขยำนึกถึง
พี่เอิร์ธมาเร็ว
อาร์มหน่อย นึกถึงผมเหรอ
ขยำช่วยหน่อยคั้นน้ำกุ้ยช่ายได้พอสมควร
แล้วเติมน้ำ
เติมน้ำเปล่า 1,000 มิลลิลิตรครับพี่เอิร์ธเติมผสมเพิ่มไป
นี่ลงไปปรุ้ม
น้ำกุ้ยช่ายผสมน้ำเปล่าที่เราคั้นเตรียมไว้เราก็จะมาเคี่ยวด้วยไฟอ่อนก่อนครับ
อ่อนๆโอ้โห
เราเคี่ยวไฟอ่อนประมาณ10นาทีพอเดี๋ยวเราก็จะเอาตัวนี้ไปผสมแป้งพี่เอิร์ธจ๋า
เรามาผสมแป้งครับแป้งข้าวเจ้า1กิโล แป้งมัน800กรัมครับแป้งทอดกรอบ1กิโลครับนี่แล้วก็ผสมแป้งนะครับให้เข้ากันก็เอากวนแบบนี้เลย
ผสมแป้งเรียบร้อยแล้วให้เข้ากันดีเราก็ใส่ตัวน้ำกุ้ยช่ายที่เอาไปเคี่ยวด้วยไฟอ่อนเทลงไปได้เลยพี่เอิร์ธจ๋า
ฟรึมโอ้โห
ตอนนี้จะเป็นขั้นตอนการผสมแป้งนะใส่ไปแบบนี้เลยจ้ะพี่เอิร์ธเราใส่ตัวน้ำกุ้ยช่ายที่เคี่ยวไฟอ่อนนะครับแล้วก็เติมด้วยน้ำอุณหภูมิปกติประมาณนมข้นหวาน
นี่
ประมาณนี้เลย ผสมแป้งเรียบร้อยเราก็เอาตัวกุ้ยช่ายที่เราขยำขยี้บี้เข้าไป
กุ้ยช่าย ลงไปเลยปึ้มปึ้มปึ้ม
ลงไปในแป้งพี่เอิร์ธจ๋าลงไปในแป้ง
ที่เราผสมเมื่อสักครู่นี้
ใส่ไป ผสมไปกับตัวแป้ง แล้วแกว่งมือไป ให้เข้ากันแบบนี้ดีนักแลนี่ผสมแบบ
ดีนักแหล่ นะครับ
เห็นไหม
กรของเราจะจบเมื่อคำว่าดีนักแลนะครับ
ดีนักแลนี่เสร็จแล้วเราก็เอาหลอดมาดูดเลยเพื่อจ๋าไม่ใช่
ไม่ใช่กล้วยที่พี่เอิร์ธสดชื่นปลูกไว้หลังบ้าน
นั่นแหละ
ไม่เหลือแล้ว
ไปไหนหมด
นี่ไง ทุกเมนูของคุณอาม
ตัดเรามา ทำเมนูอ่ะขั้นตอนนี้นะครับเราก็ผสมตัวกุ้ยช่ายกับแป้งเรียบร้อยแล้วเราเตรียมถาดสำหรับใส่กุ้ยช่ายไปนึ่งก่อนที่เราจะใส่เนี่ยเราต้องทาน้ำมันก่อนนะน้ำมันพืชทาไปที่ใบตองทาไปที่ถาด
ชโร
ชโลมไปเพราะว่านึ่งเสร็จเดี๋ยวมันจะติด
มอ่ะ นี่แต่ว่า
นะแต่อันนี้กินแล้วติดแน่นอน
โอ้โหติดอะไรติดใจ
ติดใจ นี่
มีรอดไหม
ดูดเลยเหมือนกับกล้วยนะใส่ไปแบบนี้เลยใส่ให้เป็นพอประมาณได้ที่นะไม่ต้องจนล้นจนเต็ม
เออน่ากินอ่ะ เอาแบบเหมือนเราเติมใจให้กัน
เติมใจให้กัน
จนเต็ม
อย่างนั้นต้องล้นที่ผมเติมให้เยอะ
เฮ้ยตัวพอเต็มเต็มแล้ว
ๆนี่เตรียมไปนึ่งตะลึงตึงโป๊ะ พี่เอิร์ธ
ค่ะจ๋า
สองถาดเมื่อกี้ไม่พอไปเอาถาดมาเพิ่มตั้งเตาตั้งซึ้งเตรียมนึ่งเลยพี่เอิร์ธจ๋าลงเลย
วันนี้ซึ้งมากเลยนะ
นี่เราก็ ซ้อนคู่ไปเลยนี่ซึ้งให่ญ่ซึ้งใหญ่
ซึ้งใหญ่ นี
ซึ้งใหญ่เลยพี่เอิร์ธ
ปิดซึ้ งซึ้งไหม
ขั้นตอนนี้เราปิดซึ้งแล้วเราก็ ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงพี่เอิร์ธจ๋า
ไปไหน
ฮะ
ไปทำน้ำจิ้ม
ไปทำน้ำจิ้มรอ
สูตรน้ำจิ้มกุ้ยช่ายรสเด็ดเปล่าไปเลย 1,500 มิลลิลิตรครับน้ำส้มสายชู500มิลลิลิตรครับ
เติมความหวานน้ำตาลทราย600 กรัมครับผมเทไปเลย ขั้นตอนนี้เราจะเปิดไฟอ่อนนะครับเติมเกลือ10ช้อนชาครับใส่ไปเลย
ซีอิ๊วขาว30ช้อนโต๊ะครับ
ซีอิ๊วดำ10ช้อนชาครับใส่ไปเลย
แล้วมันจะแซ่บไม่ได้นะครับแล้วมันต้องมาทางไหน
ทางแซ่บ
มาทางแซ่บ
ใส่พริกโรยความแซ่บนี่ของผมใช้200 กรัมถ้าชอบแซ่บมากเพิ่มได้ชอบแซ่บน้อยลดอีกไฟอ่อนให้น้ำตาลทราย
สีสวย
น้ำส้มสายชูซีอิ๊วมันละลายเข้ากันดีพี่เอิร์ธเนี่ยเห็นไหมง่ายนิดเดียวเองวิธีการทำน้ำจิ้มกุ้ยช่ายแซ่บๆได้ที่แล้วพี่เอิร์ธ
ผมอยากจะบอกว่าเราได้แอบชิมแล้วโอ้โหอร่อยอ่ะ
จัดจ้าน
มันมาทางแซ่บเลยใช้ได้เลยนะสูตรเนี้ยเราไปทำแบบเป็นสร้างอาชีพได้เลย
แล้วผมว่าติดใจ
คนมาติดใจสูตรนี้เลยเมื่อกี้แอบชิมไปนิดนึงอ่ะ
เป็นไงแซ่บไหม
จะเอากลับบ้าน
น้ำจิ้ม
กลับบ้าน
อร่อยอร่อย
ครบ30นาทีแล้ว
เปิดฝาซึ้งแล้วมาดูกันครับ
โอ้โห ว่าซึ้งไหมซึ้งไหมซึ้งไหม
ซึ้งเลย
โอ้โห
น่ากินมาก
มันจะใส่ไซส์ใส่
ถ้ามันสุกแล้วมันก็จะใสมันไม่เสานะพี่เอิร์ธ มันสุกแล้วมันใสนะ
คุณก็ให้ผมเล่นคุณก็รอให้ผมตบก็ได้
ชุบปีดูชุบปีดูดู
ละละ
เรามาดูกันครับวิธีการทอด
ชุบให้ดู
นี่เราจะชุบให้ดูคือเราจะเอากุ้ยช่ายเรานึ่งเสร็จแล้วหั่นเป็นชิ้นชุบแป้งแบบนี้ชุบแป้งแห้งชุบแป้งทอดกรอบอ่ะเนี่ยชุบแป้งแบบนี้เนี่ยเราก็เอาลงทอดได้เลยเพื่อนเนี่ยนี่จุ่มอย่างนี้เนี่ย
อุ้ยผมจุ่มบ้างดิ โอ้โหฟังเสียง ร้อนเปล่า
ร้อน
ผมรออีกแป๊บนึงกัน อย่างนี้ครับ ลงท้องครับ ออม
อร่อยเลย
ผมว่าเอาไปทำเป็นสูตรสร้างอาชีพนี่คือดีนักแลน้ำจิ้มเนี่ยคือแซ่บจริง
ๆสูตรเด็ด
นะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนสดชื่น
ร่อยลี